มากินลาบเห็ดตาโล่เด้อพี่น้องจ๋าตาโลโลคือตาคนยายนางไปซื้อมาจากตลาดเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าอันนี้ยายนางล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อย ล้างแล้วก็เอามาต้มก่อนเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าเอ่อเพื่อฆ่าเชื้อเพราะว่าเพิ่นอยู่ติดดินเนาะจ้ะก็เลยเอามาฆ่าเชื้อก่อนต้มฆ่าเชื้อก่อน บาดนี้เราก็มาปรุงพี่น้องจ๋าใส่น้ำปลาลงไปเด้อใส่น้ำปลาลงไปแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้าเนาะจ้ะพี่น้อง บักนาวจ้ะพี่น้องจ๋าไผมักเปรี้ยวก็ใส่หลายๆเนาะจ้ะแต่ยายนางบ่มักเปรี้ยวจ้ะใส่ เฟืองเดียวบาดนี้ก็ใส่อ่าพริกป่นเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ตามด้วยผงนัวเนาะจ้ะ ข้าวคั่วพี่น้องเฮ็ดคือลาบบ้านเฮานั่นล่ะจ้ะ บาดนี้ก็โคเล่โคเล่เนาะจ้ะคลุกเคล้าให้มันเข้ากันอุ้ยสีสันเป็นตาแซ่บเลยพี่น้องจ๋าอุ้ยน้ำลายไหลอุ้ยเป็นตาแซ่บเนาะจ้ะ บาดนี้ก็ตามด้วยผักเนาะจ้ะผักชี อ่าผักหอมเปรย์เนาะจ้ะพี่น้องจ๋าแล้วก็ตามด้วยต้นหอมของเฮาเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าหอมบัวเนาะจ้ะใส่ลงไปบาดนี้ก็โคเล่อีกหน่อยหนึ่งสีสันเริ่มมา เป็นตาแซ่บคักพี่น้องสีสันเอ่อเพิ่มขึ้นแล้วพี่น้องเนาะเอาลองซิมเบิ่งมันสิเป็นจั่งใดน้อบาดนี้ลาบเห็ดตาโล่ ขาดความนัวใส่น้ำปลาร้าลงไปแล้วก็ขาดความเผ็ดใส่พริกป่นลงไปอีกพี่น้องจ๋าก็โคเล่อีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะ สีสันเพิ่มขึ้นมาอีกเข้มข้นแล้วพี่น้องเอาซิมอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องจ๋าเป็นจั่งใดแซ่บสุดยอดว่าซ่านพี่น้องจ๋ามาเด้อจ้ะมากินลาบเห็ดตาโล่นำกันจ้ะพี่น้องจ๋าเป็นตาแซ่บหลายมาเด้อจ้ามาเด้อจ้า
สวัสดีค่ะแซ่บนัวครัวอีสานมาแล้วพี่น้องจ๋ามาแล้วมาแล้วมื้อนี้ยายนางมีแนวกินมาฝากพี่ฝากน้องก็คือ ลาบเห็ดตาโล่ว่าซ่าพี่น้องจ๋ายายนางบ่ได้กินในรอบ สี่สิบปีเนาะจ้ะบ่ได้กินจักเทื่อหลังจากที่ไปอยู่กรุงเทพเป็นจำนวนมากว่าซ่า แซ่บๆพี่น้องจ๋ายายนางลาบเองแต่ว่าเห็ดนี่บ่ได้ไปเก็บเองเด้อจ้ะอ่า ซื้อเพิ่นมาเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าแต่ก่อนสิกินยายนางก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายหลายเด้อจ้ะที่แวะเข้ามารับชมรับฟังมามาพี่น้องจ๋ามากินนำกัน ยายนางบ่ได้กินกับข้าวเด้อพี่น้องกินในดอกนี่กินเล่นๆเนาะพี่น้องจ๋าโอ้ยผุนดอกบักใหญ่ดอกน้อยก็มีเนาะพี่น้องวิธีการเฮ็ดยายนางก็เฮ็ดให้เบิ่งพอคร่าวๆเนาะพี่น้องแซ่บแซ่บลองซิมเบิ่งเด้อพี่น้องจ๋า ดอกใหญ่ดอกน้อยเนาะพี่น้อง พู้น อืม มันสิกรุบๆเนิบๆเพราะว่ามันเป็นเป็นคือวุ้นนี่เนาะพี่น้องจ๋าเป็นคือวุ้น อืม มีแตงกวามากินกับเนาะจ้ะ อืม ไปอยู่กรุงเทพเป็นจำนวนมากก็เลยบ่ได้กินอาหารอีสานบ้านเฮาเนาะจ้ะที่มันหายากยากพี่น้อง อืม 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 แต่บ้านเฮาเพิ่นก็กินกับข้าวอะเนาะพี่น้องจ้า อืม ไปตลาดก็เลยเห็นพี่น้องจ๋าแต่อยู่ในหมู่บ้านเพิ่นก็มี ไปเก็บอยู่แต่ไปเก็บบ่ทันเขาเพิ่นก็เก็บมาขายก็ซื้อบ่ทันเขาพี่น้องเอ้ย รสเข้มข้นจวดจ้าดมาก ดอกนี้ดอกใหญ่จ้ะพี่น้อง เผ็ดจ้ะเพราะเพราะว่ายายนางใส่พริกตั้งสองเทื่อพุ่นพี่น้องเอ้ยบ่จุใจ ดอกนี้ก็ดอกใหญ่จ้ะพี่น้อง พี่น้องบ้านเฮาบางคนก็อาจสิบ่เคยกินเนาะจ้ะมันหายากเด้จ้ะ เพราะว่าเพิ่นสิออกออกดอกนี่ให้กินเนี่ย ออกแล้วก็ ออกไวแล้วก็ไปไวพี่น้องจ้าบ่ได้ออกพร่ำเพรื่อ มันสิหนึบหนึบแล้วก็กรุบกรุบ มันคือขนมวุ้นนะพี่น้อง โอ้ยเผ็ดพี่น้อง พี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้ยายนางพาพี่พาน้องกินลาบเห็ดตาโล่ก็ขอจบไปแต่เพียงแค่นี้เนาะจะแซ่บหลายก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายหลายที่แวะเข้ามารับชมรับฟังก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งในเด้อจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีจ้า